กี่ทุ่มแล้ว
02:29ครับ
พอดีนะ
ครับ
พอดีแจกหมด
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2567 ครับ เวลา ตี 3นะครับ หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลก็แจกวัตถุมงคลเป็นแก้วสารพัดนึกครับ ให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อที่มา ร่วมสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้นะครับ นี่ครับ กำลังแจกครับ นี่นะครับ ยินดีกับทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ได้วัตถุมงคล จากหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ เป็นของขวัญปีใหม่ปี 2567 จากหลวงพ่อครับ อันนี้คุณพ่อ จากบ้านสงเปือย ตำบลสงเปือย อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาทำบุญ ทุกวันครับ ทุกวันนี้ก็จะเจอกัน ตลอด เป็นแก้วสารพัดนึกกับฝ้ายผูกแขนนะครับ เมื่อเช้าตอนที่ถวายภัตตาหารเช้าถวายสังฆทาน เมื่อเช้าของวันที่ 31 ธันวาคม 2566 หลวงพ่อก็ได้แจกรูปภาพนะครับ ให้กับคนที่มาถวายสังฆทาน เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ครับ วันนี้เป็นวันปีใหม่ครับ วันที่ 1 มกราคม 2567 เวลาตี 3 กว่าๆแล้วนะครับ หลวงพ่อก็แจกวัตถุมงคลให้กับ ผู้ที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี เป็นแก้วสารพัดนึกครับ กับฝ้ายผูกแขน เชื่อว่าผู้ที่ได้มาวันนี้นี่คงปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ปักตูด
นี่นะครับ ครับ
เลยเหลืออันเนี้ยไว้สองเส้น เหลือไว้อีกเส้น คิดว่าแกะไว้เส้นหนึ่ง คิดว่า เสร็จสอง ว่าเอาไปตรวจ สรุปแล้วไว้แค่สามเส้นอีกเส้นนึง เหลือ อีกเส้น เหลือ
น้องธรรมะ <laughs> ตื่นมาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> น้องธรรมะ ได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ยังเหลือแถวยาวอยู่นะครับตอนนี้
กลับไปเรื่อย กลับไปเรื่อย ลุกเลยครับลุกเลยครับ ลุกเลยครับ
<laughs> สาธุนะครับ สาธุครับ อันนี้ครอบครัวจากจังหวัดสกลนครนะครับ มาทำบุญบ่อยนะครับ ครอบครัวนี้มาพ่อแม่ลูกครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรทุกๆท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้กันทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ
ทำไมอร่อยอะ